ครับ อาวาโลเข้ามาจับวิสรุตจับ นี่ครับเด้งเลยครับโอ้โหจับเลยโอ้โหทุบครับทุบครับไม่โดนครับเตะหลุด เข้ามาโดนเตะก้านคอ อาวาโลเข้ามาจับวิสรุต จะลากลงพื้นครับวิสรุตฝืนไว้ วิสรุต อาวาโลก็พยายามใช้กำลังทั้งหมดนะครับเบียดวิสรุตได้อ้าวได้เมาครับโอ้โหเมาได้แล้วต่อยเลยครับต่อยเลยอาวาโลต่อยชก อาวาโลพยายามดิ้นเด้งเด้งเด้งวิสรุตใช้ศอกวิสรุตยันหน้าใช้ศอกวิสรุตเอามือยันต่อยหน้าอาวาโลต่อยศอกอีกแล้วครับ ศอก ใส่กิโยตินโอ้โห rear naked choke rear naked choke ครับเป็นท่า rear naked choke ไหวไหมอาวาโลโดน rear naked choke แต่มันไม่เต็มครับมันไม่เต็มยอมครับโอ้โห ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ
Fighting Championship วันนี้นะฮะถือว่าเป็นสนามแรกนะฮะ
นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่แฟนๆมวยแฟนๆกีฬาจะได้ชื่นชมและก็เชียร์นักมวยไทยนะครับ โดยเฉพาะกีฬา MMA นั้นเนี่ยผมก็ติดตามนะครับ พูดถึงมวยไทยเนี่ย ไม่มีใครสู้คนไทยได้ แต่ว่า MMA เนี่ยเรายังไม่ top ทั้งที่กีฬา MMA นั้นถือว่ากีฬามวยไทยเนี่ยเป็น basic นะครับเป็น basic MMA ก็ผสมทั้งมวยไทย มวยปล้ำยิวยิตสูเทควันโดทุกอย่าง แต่ว่าเมื่อมวยไทยเป็นหลักแล้วเนี่ยเราจะต้องสร้างนักมวยไทย ให้เป็นแชมป์โลก MMA ให้ทั่วโลกรู้จัก แล้ววันนี้กีฬา MMA เนี่ยมาแรงนะครับ ผู้ชนะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ตามประเทศต่างๆ ก็นิยมที่จะส่งเสริม ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำเรื่อง MMA กันจริงๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย กับความสำเร็จของนักมวย MMA เพราะวันนี้คนไทยก็มีความสุขกีฬาเยอะนะครับ เราก็มีเก่งๆในเรื่องแบดมินตัน เรื่องกอล์ฟเรื่องนักขับรถแข่งมากมาย เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าการที่เราได้เริ่มต้นจัด MMA ในระดับมาตรฐานสากล แล้วก็ถ่ายทอดนะครับทางสื่อออนไลน์ให้กับคนทั่วโลกได้ชมเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับความยิ่งใหญ่ในการจัดการแข่งขัน และก็ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยได้มีความสุขกับกีฬา แล้วก็มาเชียร์นักมวยไทยให้เป็นแชมป์โลก MMA
หลวงปู่ทวดขนาด 6 นิ้วนะฮะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นอนุสรณ์ของผมอินเพชรนะครับผมและสถานีรถไฟหัวหินนะครับและที่สำคัญครับผ่านพิธีการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมช่วยกองดูด้วยนะฮะและขอเสียงปรบมือให้ผู้ชนะของเรา
เท่านั้นเสื้อแดงนะครับ เคยได้เหรียญทองกีฬาแห่งชาติในประเภทมวยปล้ำครับแล้วก็ฝึกซ้อมอยู่ที่ถูมาแล้วครับมาแล้วจับล่างเลยครับพุ่งลงไปครับลูกน้ำแล้วก็เข้า half guard ครับแล้วก็ขึ้น mount เลยครับพยายามจะขึ้น mount ครับจะขึ้น mount ไม่ได้ครับพลิกกลับตัวมาได้โดยปวีณา ตำแหน่งได้เปรียบนะครับปวีณา ตำแหน่งได้เปรียบมากๆแต่ว่า ก็ยังอยู่ในตำแหน่งการ์ดนะครับสำหรับปวีนา น้องแก้วนะครับ ปวีนา ก็ยังอยู่นะยังตำแหน่ง full guard ครับ full guard พลิกกลับมา อ้าว กำลังจะโดน triangle ครับไม่ได้ปวีนาดิ้นหลุดครับแล้วก็พลิกกลับมา จะโดน armbar แต่ว่าปวีนาไม่ได้โดน armbar ใส่ armbar ครับโอ้โหคราวนี้ลูกน้ำครับจับ armbar หลุดปวีนาจับขาครับ heel hook armbar ยังอยู่ หลุดแล้วครับตอนนี้ใส่ knee bar ครับ เป็นท่า knee bar แล้วก็เป็น head triangle นะครับ head triangle โดยปวีนาแล้วก็หลุดครับลูกน้ำดิ้นหลุดมาลูกน้ำพลิกกลับมาพยายามจะขึ้น mount